เวลาเราพูดถึงการดูแลสุขภาพ มักจะนึกถึงการดูแลสุขภาพร่างกาย จนบางทีดูเหมือนจะลืมนึกไปนะครับว่า การดูแลสุขภาพสมอง ซึ่งถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของร่างกาย ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน
ก็คิดว่าสมองมีความสำคัญกับร่างกายคือสมองก็ช่วยที่จะ ควบคุมส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็ช่วยสั่งงานอะไรต่างๆเกี่ยวกับฮอร์โมนหรือว่า สิ่งที่ร่างกายต้องการหรือว่าตอบสนองในสิ่งที่เราได้รับ เขาเรียกว่าตอบสนองในสิ่งที่เราได้รับ response มาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดว่าสมองมีเอาไว้สำหรับควบคุมและสั่งการ ในระบบร่างกายของเราที่เรานึกคิด เพราะมันเป็นตัวควบคุมการเคลื่อนไหวหลายอย่างอะค่ะ
ก็น่าจะมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เพราะเป็นระบบสั่งการ ทุกอย่างจะเกี่ยวกับความจำสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณอยู่ที่สมอง เป็นอวัยวะที่ การแพทย์ปัจจุบันยังไม่สามารถเปลี่ยนได้ หัวใจสามารถเปลี่ยนได้แล้วแต่สมองยังไม่สามารถเปลี่ยนได้
สมองของมนุษย์เราเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ ถือว่าเป็นอวัยวะหลักเลยที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถมีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีการดำเนินชีวิตได้ตามที่เราควรจะเป็น รวมถึงช่วยในการทำงานของอวัยวะต่างๆด้วยค่ะ สมองมีหน้าที่หลายอย่างนะคะ หน้าที่หลักๆเลยเนี่ยที่ทุกคนมักจะกังวล แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ต้องมาพบแพทย์บ่อยเมื่ออายุมากขึ้นก็คือเรื่องของความจำ แต่จริงๆสมองยังมีหน้าที่ที่มากกว่านั้นนะคะ นอกจากความจำแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของความคิด การวางแผน การจัดลำดับต่างๆ สมองควบคุมให้เรามีพฤติกรรมตอบสนองกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงพฤติกรรมที่เหมาะสมในสังคม และสมองเองเนี่ยก็ยังเป็นส่วนที่ควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติต่างๆในร่างกาย ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานไปได้อย่างเหมาะสมและสมบูรณ์ เช่น การควบคุมการเต้นของหัวใจ การหายใจ รวมไปถึงการควบคุมอุณหภูมิต่างๆในร่างกายด้วยค่ะ
สมองของคนเราเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ เพราะมันเป็นศูนย์กลางของความคิดเราทั้งหมด ถ้าเกิดมันเสื่อมเร็วเกินไปกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ
สมองอะคะความสำคัญของมันก็คือเป็นศูนย์กลางการทำงานของร่างกายอะค่ะ รวมไปถึงความจำอารมณ์ความรู้สึกนะคะถ้าสมองทำงานไม่ปกติเราก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติอะค่ะ
สมองของมนุษย์เรานะคะจำนวนเซลล์ประสาทเนี่ยยังจะเพิ่มได้ในระยะแรกหลังจากที่เราเกิดมานะคะแต่เมื่อเราเข้าสู่ในวัยผู้ใหญ่แล้วถึงแม้ว่าจำนวนของเซลล์สมองจะไม่ได้เพิ่มจำนวนขึ้นแต่เราสามารถพัฒนาให้เซลล์สมองที่มีอยู่เนี่ยมีการทำงานประสานกันที่ดีขึ้นเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นรู้เรื่องมากขึ้นเนี่ยโดยการพัฒนาสิ่งที่เราเรียกว่าโครงข่ายของใยสมองให้แน่นขึ้นให้ต่อกันได้ดีขึ้นได้ค่ะสมองของคนเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างบอบบางมากถ้าสังเกตดูนะคะในธรรมชาติเนี่ยเนื่องจากสมองเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างบอบบางธรรมชาติก็เลยสร้างกะโหลกมาหุ้มเอาไว้อีกครั้งอีกชั้นหนึ่งนะคะสำหรับสมองของคนเราเนี่ยมีโรคเกิดขึ้นได้มากมายตั้งแต่ความผิดปกติของเนื้อเยื่อต่างๆในสมองเองไม่ว่าจะเป็นการสร้างเกินเช่นมะเร็งเนื้องอกต่างๆในสมอง นะคะหรือว่ามีการตายของเซลล์สมองไปนะคะเช่นโรคพาร์กินสันโรคอัลไซเมอร์สมองยังสามารถมีโรคต่างๆที่เกิดขึ้นได้เนี่ยจากโรคทางระบบอื่นๆที่ทำให้เลือดมาเลี้ยงสมองไม่ดีหรือเลือดที่มาเลี้ยงไม่มีคุณภาพมีสารอาหารไม่เหมาะสมยกตัวอย่างเช่นโรคหลอดเลือดต่างๆถ้าเลือดมาเลี้ยงไม่ดีเส้นเลือดในสมองตีบก็ทำให้ผู้ป่วยเป็นอาการอัมพาตอัมพฤกษ์ได้ หรือถ้าเลือดที่มาเลี้ยงไม่มีคุณภาพเช่นมีน้ำตาลน้อยไป หรือมีเกลือแร่ต่างๆที่ผิดปกติก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการซึมมีอาการสับสนหรือหมดสติมาพบแพทย์ได้ค่ะปัจจุบันโรคทางสมองพบมากขึ้นเรื่อยๆส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากจำนวนของผู้สูงอายุที่มากขึ้นในปัจจุบันนะคะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พบว่าเรายังควบคุมปัจจัยโรคเรื้อรังที่ทำให้มีผลต่อเส้นเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่ดีพอเช่นโรคเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงหรือน้ำหนักตัวเกินเพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคทางสมองในปัจจุบันพบมากขึ้นเรื่อยๆค่ะและส่วนใหญ่มักจะเป็นโรคเรื้อรังมากกว่าค่ะ
เราคงไม่สามารถดำรงชีวิตอย่างปกติสุขได้ หากสุขภาพสมองของเรานั้นไม่แข็งแรง และอาจส่งผลให้คุณภาพชีวิตลดลง ดังนั้นเราควรจะหมั่นดูแลเอาใจใส่อวัยวะที่สำคัญนี้อย่างจริงจัง ช่วงหน้าลองมาติดตามกันนะครับว่า อาการใดบ้างบ่งบอกว่าสมองของเรานั้น เริ่มมีปัญหาแล้ว ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
ผู้ที่ติดเหล้าหรือดื่มเหล้าเป็นปริมาณมากๆนะคะ โดยมากเนี่ยงานวิจัยจะบอกกับเราว่ามากเกิน 1-2 ดื่มต่อวันนะคะ ก็จะมีผลทำให้เซลล์สมองตายเร็วขึ้น